สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภู ชาแนล นะฮะ วันนี้เนาะ ผมก็มาบ้านของพี่บ่าวนกนะครับ
ว่าจะไปคั่วหมูก็ว่าไปซื้อปิ้งก็ไม่มีนะ
ผมมาก็
ถ้าภูมิ
ครับ
ไปซื้อปิ้งตรงนั้น
ที่ไหนครับผม
หลังที่สองนะ
หลังที่สอง ไม่
รู้ไหมที่ขายน้ำขายอะไรนะ
ขายน้ำ ปิ้งอะไรนะครับ
กินนี้แหละบอกกินแค่นี้แหละเนาะ
อ่ะฮะแค่นี้แหละนะครับ
เพราะว่าหิวข้าวเลย โกโกกมันไม่มีกับข้าว
อืม
กินตำมะละกอดิ
อ่าฮะ
<laughs> แต่หมูก็มีแต่ปลาก็มีแต่กบก็มี
ที่ไหน ที่ไหน
อยู่บ้านแม่นี่แหละ
อ๋อ
แม่ก็ทำไม่ได้เนาะเพราะว่า
อันนี้จะมากินข้าวเที่ยงที่
ไอ้มากินตำมะละกอ
บ้านพี่บ่าวนกนะฮะ
หิวข้าวมาจะหยอดน้ำกุด
มาจากยอนน้ำกรดนะครับ ก็ กกอกเงียบนะครับ FC ก็เพราะว่า
เขาไปลำกันหมด
ใช่นะครับ พี่นาทีอะไรต่างๆอยู่กกอกหมดเลย
เขาไปหมดแล้ว เอามากินก็กิน
นี่นะครับส้มตำ
ไม่มีกับข้าวเนาะเพราะว่ากินแล้วบอก <laughs> อาหารก็ไม่มีแต่ว่าทำไม่ทันมากินเลย
แซ่บๆนะฮะ
ท่านอยากได้ปลาก็ไปทอดกิน
อ่าฮะ
กินทุกกิน
แซ่บๆไหม นะฮะ
แซ่บ
แซ่บอ่ะ
ตามไม่ทันแล้วหิวแล้วนี่
มาพี่บ่าวนกมากินส้มตำ
กินส้มตำน้องเปิ้ล
กินส้มตำน้องเพื่อนเนาะ
กินเลยเพราะว่า ข้าวมันไม่ทำไม่ทันแล้ว
เอาไม่ทันแล้วนะนี่นะฮะ
หิวแล้ว
เอ็นไลฟ์สด
ฮะ
อร่อยไหม
ได้ครับ
กินเลย
แซ่บ
นั่งกิน
60 บาท
ฮะ
เท่าไหร่นะ
30 บาท
80
30
30
แต่
ก็ได้อยู่นะ
เนาะ
นี่นะฮะ
กินเลย ถ้าแม่อยากตำชวาอร่อย
อืม
มีแต่กกตูมเนาะ
กกตูม
บ้านเรา
ตำปลาตำหอยตำ
แต่เจ้านี้มันจะอร่อยกับเจ้านั้น
อืม
ปู
ผมก็จะได้ไป
เจ้า ติดถนนนะ
อ่าฮะ
แต่จะนี้ไม่ติดถนนย่างเข้าไปอีก เจ้านั้นไม่อร่อย
อืม
กินเลย กินให้มันเยอะๆจะได้มีแรง
อืม ข้าวเหนียวนะครับสีนี่คือพันธุ์อะไรอะ พันธุ์อะไรอะ
พันฝนตกใส่
อ๋ออืม
พันสีทอง
พันธุ์สีทองนะฮะ
พันฝนตก
อืม
มันไม่แห้งมันเป็นอย่างนี้
อืม
ก็เลยเรียกว่าพันสีทอง
ก็ฟันถือ
มันเหลืองมันทอง
ฝนตก ก็
อืม
มันเหลืองมันทองก็เรียกว่าพันสีทอง
เก็บ
พันธุ์สีทอง
ข้าวปีแล้วนี่ฝนตกหนัก เราเก็บไม่แห้งมาเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
คือเกิดใหม่พันสีทอง
อือฮึ
พอพูดแล้วก็หัว
อือฮึ
แม่ก็อยากเกี่ยวข้าวอีกแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าไปหาเกี่ยวอยู่ไหน
อืมรถเกี่ยว
เกี่ยวอยู่นี่
อืมเป็นไง
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวที่ไหน
ยังไม่บึกเลย
อ๋อยังไม่หัว
แต่หาเกี่ยวมันไม่เจอ กินเลยครับคุณ กินให้เยอะ ไป10 โมงกลับมา12 กว่า
อืม
มันก็หิว ถ้าเรามีแรงก็ทอดปลากินก็ได้
อ่าฮะ
มันหมดแรง
<laughs> หมดแรง
หมดแรงเหนื่อย
กินอ่าฮะ พี่บ่าวนกไปกกตูมไหม ไปซื้อมาม่าเราไปสมทบ ทุนเอาไม่ใช่สมทบเนาะสิ่งของ เกี่ยวกับ ผู้ประสบภัยน้ำท่วม จังหวัดอุบลราชธานี ไปไหม
ไปกกตูม เหนื่อยก็พักอยู่บ้านนอนอยู่ ปะเค
แต่ว่าแอดมินก็ยังทำงานอยู่เนาะเราก็ไปให้เขาตรงนั้น ซื้อมา2 แพ็คแพ็คเท่าไหร่ พี่บ่าวนกไปไหม
ไป
โอ้ยอุบลนะ ไม่ไป <laughs> มันไกลเนาะ
ไกล
อืม
ไปบ่
ฮะ อะไรนะ
ไปว่า
ก็ไปนะ ถามคุยเรื่องรถอยู่ว่ามีรถว่างไหม
เดี๋ยวนี้น้ำก็ท่วมอยู่บ้าน
ที่ไหนอ่ะ อุบลท่วม ก็
ท่วมตลอด
ท่วมตลอด
เป็นที่รับน้ำเด้
นะฮะ
น้ำไหลมาจากที่ไหนก็ลงมาอุบลหมด
อืม
อุบลเนี่ย สุดท้ายที่รับน้ำน่ะ
ถ้ากกอกหลายก็น้ำก็มาตรงนี้ต้นมะขาม
อืม
จากกกอกไปก็ลงอุบล จาก ร้อยเอ็ดสารคามพวกนี้ก็ลงอุบลหมด
อ่าฮะ โอเคนะครับประมาณนี้เนาะก็มากินข้าวที่บ้านพี่บ่าวนกนะ FC ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe กับช่องทัพภู Channel ครับ